ตรงนี้ผันผือนะครับอาจารย์
ตรงนี้ว่าปากปากทาง
คือ
เข้าคลองบางใหญ่นี้
อ๋อถึงคือเวลาพม่ายกทัพมา
มาทางฝั่งตะวันตกนี้แล้วนะ นี่ฝั่งตะวันตกแล้วนะ
ครับ
นี่ นี่คืออันดามันนะ แล้วก็เข้า นี่ วันนี้นะนี่หวะ แล้วก็ไปตามคลองแต่เดียวแค่เราผ่านมา น่ากลัวตอนไม้ตายเลย
ทึกพม่าข้าวนี่คือซิกซึกอะไรกับสองสามสองแปด
สองสามสองแปด ที่ว่าวันนานแค่คุณนั่นบอกว่าสองสามสองแปดแต่อยู่แค่ท่าเรือ
ครับ
นั่นแหละไอ้นี่กานี่ตามประวัติศาสตร์หลักฐานเดิมนะ ว่าสองสามสองแปดเมืองถลางอยู่ที่ เกาะบ้านเคียน
อ่า
ซึ่งที่ว่าคุณเอกพลกำลัง เขียนบทความก็คือว่า เมืองถลางอยู่ที่บ้านท่าเรือเนี่ย แต่ลำบากแล้ว
คือพม่ามาทางทะเลทางทะเลอันดามัน
จ้าขาย
เสร็จเลยก็มาข้าวที่ไอ้คลองไอ้เกาะกระทะ
เคาะกระทะเนี่ย ไอ้เคาะกระทะเนี่ย เขาบอกว่าตามสภาพภูต่างทำภาพภูมิศาสตร์นะเขาว่ามันเกิดจากตะกอนดิน
อ่า
ที่มาจากแม่น้ำนี้ ไปทับท่อมปะแม่น้ำพอดี
อืม ถึงกับข้าวคลองบางใหญ่ทีนี้
ข้าวคลองบางใหญ่เนี่ยของเนี้ย
ปึ๊บ
นี่คือเส้นทางการเดินทัพแล้วก็ไปตามลำคลองแต่เดียวอะ
ครับ
ก็คือขึ้นไปถึงที่เรามาเมื่อกี้
เมื่อกี้จนถึง ขอบ
ถึงก็ไปตั้งขายอยู่ที่โคกหมา
สาย
โทรมาปัจจุบันคือ
โคกหมาตำแหน่งปัจจุบันคือตรงไหนครับ
ตรงนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะ
ส่วนบัวถ้าส่วนบัวตรงนั้นไม่แต่
จะต้องมีต้นไม้โน้ตริมนั้นนั้น
อืมก็คือไกลๆกับไอ้
เขาปลูก
หนาล่วงเมื่อกี้
จะตรงข้ามเลย
ตรงข้ามกับหนาล่วง
ตรงข้ามหนาล่วงเยืองเยืองหน่อยน้อย
ซึ่งทีนี้ตอนยกทัพไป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 ปะทะกันก็คือปะทะที่ลั่งวัดผนังสร้าง
อ่าคือเขาบอกว่าต่อสู้ศึกใหญ่นั้นอยู่ที่วัดพระนางสร้าง หลังหลังหลังทุ่งนาหลังวัดพระนางสร้าง
อืม
แต่หลังวัดพระนางสร้างนั้นก็มองมองเลยแล้วก็คือมันอยู่แก่ นาขายนะ
อืม
นาขายเมืองท่าล่างพอดี
ซึ่งทีนี้ซึกเดียวกันใช่ไหมครับที่ลักษมนามาช่วยหรือว่าคนละครั้งกัน
ไอ้นั่นนั่นลักษมนามาช่วยนี่ น่าจะเป็นศึกสองสามห้าสอง
อ๋อแต่ว่าจังว่าลักษมนามาช่วยคือ
แต่ว่ามาช่วยไม่ทัน
อืม
มาไม่ทันหมายถึงว่าเกิดปัญหาการล่าช้าของเรือเสียหายอะไรแบบนี้นะ
อืม
นะแล้วกระทางกรุงก็มาช่วยไม่ทัน ที่ว่ามันเกิดอะไรอ่ะ เอ่อ พระยาท้ายน้ำที่ว่าเกิด อะไรอ่ะบาดเจ็บจะการระเบิดยิงเนี่ยสักอย่างนึงนั่นแหละ ก็เลยมาช่วยไม่ทันเมืองท่าล่างเลยแตะ
อืม
เมืองท่าล่างนี้แหละตอนนี้ต่อซับซ้อนหวานนึง เมืองท่าล่างอยู่ที่บ้านบางโรงที่เราไปหรือเปล่าเพราะว่าตามบันทึกของพม่า ไอ้สาตะงอนี่มันบอกว่า มองเห็นไฟลุกไหม้มาจากเกาะยาว
อืม
มองเห็นเมืองถลางอะนะลุกไหม้ มาจากเกาะยาวฉะนั้นเพราะนั้นแค่เราไปแลมันอยู่ เชียงเชียงอยู่ตรงแหลมยามูมาสั่งตรงนี้นะอ่าขนาดกันเลย ไอ้ตรงเนี้ย อันนี้หรือเปล่าที่คุณเอกพลบอกว่าเมืองถลางที่แตกนั้นน่าจะอยู่ที่บ้านท่าเรือ ตามองศานะฉะนั้นก็เลยพออ่านอ่านทางคุณเอกพลแล้วก็คิดว่าเอนี่มันหมายถึงศึกครั้งที่สองหรือเปล่า แต่แกก็บอกเป็นศึกครั้งที่หนึ่งศึกท้าวเทพ แต่ว่าการคัดแย้งในใจว่า ถ้าเป็นศึกท้าวเทพมัน มันผ่านปากพระมาได้ยังไงอะ
อืม
มันผ่านปากพระเข้ามาแล้วจะมาถึงเกาะมะพร้าวตรงนั้นนึกออกไหมเออมันเข้ามาไกลเกินนะ
อืม ก็คือ
มันเข้ามาไกล
ความน่าจะเป็นก็คือเข้าจาก
เข้าจาก
เกาะกระทะ
เกาะกระทะ
เข้าขึ้นไปคลองบางใหญ่แล้วก็
คลองบางใหญ่แล้วล้อมล้อมเมืองไว้
ใช่ไม่น่าจะข้ามปากพระแล้วก็อ้อมเข้ามาทาง
ใช่เออเพราะว่ามัน
ในตรงนั้นใช่ไหมครับ
ถ้า ถ้าเราปล่อยให้ศัตรู ผ่านควนพญาอินทร์ซึ่งเป็นเป็นผู้ควบคุม พระราชทรัพย์ดูแลหัวเมืองแปดหัวเมืองตะวันตกนี้
ครับ
เข้ามาได้นี่แสดงว่ามันต้องตีฝ่ากลุ่มทหารพอสมควร
เพราะว่าปากพระกับควนพญาอินทร์ก็อยู่ไม่ไกลกัน
ไม่ไกลกัน
แล้วก็ไอ้ป่าสนราช
ราชอะไรจูนั่นนะอ่าอืมมันก็อยู่ตรงนั้นนะป่าสนอะไรอะ
อ่า
ป่าสน
ราชเดชอะไรอย่างมันไม่ใช่
อ่านแล้วลืมแล้วแล้ว นั่นก็เลยคิดว่ามันมันคือความเป็นไปได้อันน้อย
ก็ อ่า คือถ้าเข้าตรงนั้นเรือมันต้องเลียบมันต้องเลียบไอ้ปากพระว่าปากพระกับควนพญาอินทร์มันอยู่ใกล้ป้อมของ
ปากพระ ทีนี้ปากพระอันมันมีป้อมค่ายแข็งแรง
ของพญาอินทวงศา
ใช่ และมันอยู่เหนือนะ
ครับ
มันมองมาเห็นเลยเพราะนั้นมัน
คือมันไม่น่าจะเลียบตรงนั้นมาเพื่อเข้าปากพระถือหรือเข้าก็อาจจะต้องเสียหายใช่ไหมครับ
อ่า เสียหายเพราะว่าการที่มันจะเข้าช่องปากพระซึ่งแคบมาก นะเข้ามาแล้วมาจนถึงบางโรงนี่มันเข้ามาข้างในมากเกินไปแล้ว
อืม
มันจะถูกติดกับเปล่าๆนึกออกไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเขาปิดล้อมปากอ่างมันออกไม่ได้แล้วอะ
คือฉะนั้นถ้าว่ากันตามหลักฐานเดิมแล้วก็ภูมิศาสตร์ความน่าจะเป็นก็คือพม่าน่าจะเข้าจากปากคลองบางใหญ่ที่เกาะกระทะ
ครั้งที่หนึ่งนะอ้าว
ครับครั้งที่หนึ่ง
เข้านี่แหละ เพราะว่าเลี่ยงจากควนพญาอินทร์มาแล้ว เข้านี่เข้านี่
อืม อืมอืมอืม
พอนึกภาพออกนะครูว่าพอเป็นไปได้มากกว่านะ
ครับครับ
ก็เลยว่าเออ จริงๆแล้วคิดว่าถ้าแกว่าแกวัดองศาแล้วนั่นก็คือครั้งที่สองมากกว่า แต่เนื่องจากว่าแกไม่แม่นไม่ชัดเจนในหลักฐานว่าครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สอง